อืม ขี้ตมแห้งเถอะบ่จ้ะ ขี้ตมแรงไหม เออ ใต้คะนาไปเลย เออเนาะ
เนาะ เกี่ยวเข้าเลย โอ้ มะกอกนี่เด้อ จะที่จะกินจะทานเด้อ
โอ้ กระปูกระแป้งคั้นหอยบ่ออกบ่
น่าจะออกนี่ ไว้อันมือนั่นน่ะเจ๊นั่นซักหอยได้ได้
โอ้ นาเขาสนาน
เออ
นาลาว
นาลาวบ่
อืม โอ้ย ยันมันบ่หล่นอยู่มะกอก ฮะ คือ มีอยู่บ่ มีอยู่บ่ปุ้ย นั่นแล้ว เดือนห้าพุ่นนะ โอ้ เห็นอยู่บ่มะกอก
โอ้ มะกอกหลายจังสิ
เบิ่งในขี้ดินเบิ่งดู
เบิ่งมันจะหอยว่าสิตำบ่ฮู้นี่
แม่นเขามา
อยู่ได้นี่น่ะ นี่ นี่ นี่
ฮะ
ลงอยู่นี่
โอ้ย หอมแท้
หอมแท้นี่ นี่ก็ลงนี่ นี่ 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 โอ้ ได้ปั่นกันอยู่เนาะนี่
เดี๋ยว โอ้ พี่
นี่บ่
ปั่นเพลอ พี่เก็บ
เก็บได้สี่หน่วยล่ะ โอ้
ตัว
อ๋อ หอมเลย
คนเขามาเก็บอยู่ได้นี่เนาะ
เออ
เนาะ
เออ
เดี๋ยวขึ้นเบิ่งดู
เบิ่ง โอ้ย มันคือขี้ตมก็ไปล้างเอาเนาะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวขึ้นเบิ่งดู
เดี๋ยวก่อน
แม่นอาคอยมาเก็บเมื่อกี้นี่บ่ เจอ
ที่จะตำบักถั่วเนาะ อร่อย
เขามาเก็บเอาเร็ว
เขาเก็บแล้ว
มันแซ่บเด้ต้นนี้
มันแซ่บไปแล้ว
เหลือแต่ต้นบ่แซ่บหั่นละ
ต้นบ่แซ่บเถอะ โอ้ มันก็เริ่มร่น มันก็เริ่มร่น
ร่นก็แย่แล้ว มันบ่แซ่บต้นอื่น ต้นนี้แซ่บได เออ นัวขนาด
อร่อยแล้วกัน
อืม อืม
มันร่นหลายๆ ดองใส่ซุป เอาบ่แม่นดอง แช่น้ำแข็งที่มันหาเว้านะ ยำอ้อมบอด โอ้ อร่อย
หาเก็บเล็งเอาได้ อืม
บอกเอ้ยมาบอก เอาไว้จะตำหมักถั่วตำหมักหุ่ง ก็อร่อยเฮ็ดแจ่ว
แม่นเอาไหม
แจ่วมะกอก
มันอยู่โห้ยเลยนะมะ
มันไม่ได้มี
ใช่ไหมนะ
ไม่ยาว
ปุ้ย
ยาวก็เลย
นี่ไหมนะ เจ้าเดียวขึ้นไปเบิ่งนู่ดกอยู่บ่ แม่นบ่ แม่นมันจะโห้ยหรือบ่
โอ้ยดกแต่ดกว่ามันยังดิบ ดกดกดกมะกอก เอารถนี้เฮายังมาได้เก็บ
มะกอกค่ะ นี่
มะกอกนัว
มะกอกแซบต้นนี้ แต่ต้นบ่แซบก็เก็บไว้เพื่อใช้ออมบอน
เออเรียนตอนเจ้า
เดี๋ยวจะไปเบิ่งมะกอก ตรง ไร่หน้าเจมบอน นานาพ่อโดมนะ
อันนี้มะกอกต้นไม้ของใครนี่
ของมัน อินนี่แหละ
ของเจ้านายบอก
นายวงเดือนนี่แหละ ของช่างว่ามันเกิดตามธรรมชาติ เขาบ่ได้ปลูกดอก มันอยู่ในสวนไผ่เขาก็ว่ามะกอกเขา อืม ปลานี่มา อะไรมากินบนเลยละมั้ง
มีคนเก็บเอาแล้ว
เออคนมาเก็บนั่นแหละอันนี้นะ แม่ลาคอยบ่ เบิ่งเสือเนาะ
อืม
มันออกไปนี่นะ
แม่น
ว่าจักละอันนี้ก็อันหนึ่งได้
อืม สงสัย
มะกอกแซ่บเพิ่นละบอกบ่แม่นเฮาเฮ้ย
เราบอกเก็บจังเราเก็บต้องเห็นอยู่เฮาออกมา เก็บใส่ขยะแล้ว
นั่นละ เออ ก็ ไม่อันนั้นแม่นมึงนู่นนี่แม่น
ไหน
ใกล้ๆนี่แม่นต่ำๆนี่
เออเออนี่ก็เห็นอยู่นี่ ไม่นี่
แม่นเอา
โอ้ยเขาก็ได้ไม้ยาวเด้อ
ฮะ
ยาวเด้อ
เออแม่นเอาโลด
ก็เด้อ
เอาไปบ่ม
เออเออเออนี่นี่
เฮาก็ได้
ไปหน้าที่ก็ลงเก็บ นี่ นี่ นี่
เออนี่ละแม่นเอา โอ้ยให้แม่นไปไปต่อยอะไรแล้วเห็น อยู่ไหนอันนี้ก็ได้
พูดเอา
โอ้ เฮ็ดฟาดลงสิเฮ็ดจับเจือนะว่างนะแม่อันนั้นก็ได้
เด้อแนมมึงเด้อ
โอ้ยไปที่แนมแล้ว
พูด ไปพูดมาแล้ว
ประเทศไทยจงเจริญ เฮ็ดจุบเจือนะนะปุ้ย
นี่นี่
เออ
เอา
โอ้ยป่านมันบ่มีแห้ง ผูกมากอันนั้นบ่แพ้เอาไม้กิ้วเอาหนะมันมีอันไม้กิ้วอยู่
เดี๋ยวแล้ว พ่ออะไรทำนี่กันล่ะ
พ่อพอเลยฮิบเอาหลาย
มันดิบกันแล้ว
ๆดิบกับมันยังกระชุก
อ้าวมาแล้ว
โอ๊ย
นัก ไปเอาคุณก็เด้อ
สิเลย เห็นโดนมาอยู่นี่ไปใส่แล้ววะ สิเลยคือหล่นมาปุ๊บปั๊บคือบ่เห็น นั่นนี่ไหม เอาไปตำแจ่วกระเซบ
อร่อยค่ะมะกอกนัวนี่
เอานัวได้มะกอกอันนี้ เดี๋ยวให้มันชุกมาเก็บไหม
มาเก็บเอา เก็บแล้วบ่หนักค่อย
เจนอยู่สองสามมาก จังมันไปชิเลยแน่ มันลงไปพุ่นพร้อมบ่
อืมแถวนี้แหละคันนานี่
ตาไปเห็นห้อง ตาผู้เฒ่า
เดี๋ยวจะตัวว่าที่จะน้อยก็ไปก่อน
ขาดอัดคลิปอยู่ได้ ง่ายๆอันนี้โอ๊ย
โอ้มะกอกอะขอโทษ กระปูกระป๋ามันแล้ว มดตะลอง
มะกอก
เอาอีบอก ได้เอาอีบอก
อื้อหือแม่มันให้มะกอกดูบ่
มะกอกเลยอันนี้นะ
กอกใส่หัวบ่
ไม่แม่นอีก
มีเอาก็มีเอาล่ะไปก็เมื่อ
เออเก็บเก็บเด้อ
เจ้าไปเอาแล้วบ่พัวนั่นน่ะ
เอาละเอาแม่นั่นนั่นนั่นน่ะยกแล้วน่ะ
ใส่
เอาละ นั่นนั่นนั่นนี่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  เด้อ พูด พูด
เออ พอแล้วล่ะ เดี๋ยวให้มันชุกช่างมาเอาปุ้ย
ลงมาเอา
เดี๋ยวเขาสิบ่เห็นหุ่งในมองได้วะ หึ มันหล่นมากินนี่นะ ชิเลย โอ้เสียบกี่ดี พอจ้ะพอพอไปไปไปมือ
เอาแม่ <laughs> หนักบ่
ที่แล้วมันหล่นเมื่อกี้นี่นะ มันหล่นเมื่อกี้นี่นะ
หล่นอยู่แถวนั้นล่ะ
โอ้โห
มะกอกกับเขียวซ้ำกันกับอันนี้
อืม โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เหมือนฝนจะตกค่ะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มะกอก
นี่ มันหล่นมาพี่
กอกดิบอันนี้